สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูรูปร่างน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทย7สีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับก็มีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปดูน้ำหนักเนื้อตัวรายการมวยไทย7สีที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝาก มวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ @PK24 นะครับ แต่บอกแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับพบกับศิลาชัยดาบชานกองปราบในพิกัด102ปอนด์นะครับมุมแดงครับอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับนักชกวัย15 ปีจากประเทศฝรั่งเศสนะครับอเล็กตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยไฟเตอร์มวยขวานะประเภทเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงกล้าแลกกล้าบวกนะวงในปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งอะนะครับเดินได้5ยกเลยครับสำหรับทางของเจ้าอเล็กนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้102ปอนด์ตามพิกัดนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นศิลาชัยดาบชานกองปราบครับนักชกวัย15 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับศิลาชัยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักถีบดักแทงนะครับหมัดศอกระยะประชิดอันตรายนะครับอาวุธนี่หลากหลายเลยนะครับสำหรับเจ้าศิลาชัยนะครับ เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งได้102ปอนด์ตามพิกัดเช่นกันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นมวยเวทเล็กๆครับพิกัด102ปอนด์นะครับอเล็กนี่ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะเตะต่อยแรงเป็นมวยไฟเตอร์นะครับหลังๆนี่ก็พัฒนานะครับมาเป็นฝีมือได้นะครับเรียกได้ว่าเก่งขึ้นเลยนะสำหรับทางของเจ้าอเล็กนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะครับหน้าเสือนี่แข็งโป๊กเลยนะครับในขณะที่ศิลาชัยนี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับประเภทจังหวะ2ตั้งรับจับทางนะครับคู่นี้ก็ถือว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับก็เป็นมวยเล็กๆนะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายด้วยนะครับชกกันในพิกัด102ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนี่ผมชอบไปที่เจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับ ต้นๆนี่ฝีมืออาจจะเป็นรองนิดๆนะแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาทีต่อทีโดนต่อโดนเจ็บต่อเจ็บครับยืดเยื้อกันไปเกมยาวๆนะครับผมดูว่าแต่ของเจ้าอเล็กนะครับธาตุมวยหัวจิตหัวใจนะครับการระยะท้ายๆดูว่าจะมั่นคงกว่านะครับอยู่ในทีมงานของสิงห์มาวินด้วยนะดูว่าบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับหน้าเสือในเวทีเนี่ยผมดูว่าแต่ของเจ้าอเล็กนะครับดูจะได้เปรียบนะครับ ชอบไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยครับทีต่อทีท้ายๆดูหัวจิตหัวใจลูกแข็งแรงท้ายๆดูมั่นคงกว่านะครับท้ายๆครับวันนี้จะเบียดเอาชนะศิลาชัยดาบชานกองปราบไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับ คู่ที่2ของรายการครับเป็นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพบกับพรวิเศษสโชคมีชัยในพิกัด121ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับนักชกวัย21ปีจากจังหวัดสตูลนะครับเด่นพยัคฆ์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับมวยฝีมือมวยขวาเป็นมวยคนจัดนะประเภทตั้งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวาเตะพับเตะขาครับหมัดศอกระยะประชิดอันตรายนะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับฟอร์มสดเลยนะสำหรับทางของเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งได้122ปอนด์ครับทำการลดหนักไป1ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพรวิเศษสโชคมีชัยครับหรือว่าเจ้าพระแสงเล็กสโชคมีชัยครับนักชกวัย19ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพรวิเศษหรือว่าเจ้าพระแสงเล็กตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือเช่นกันนะครับเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับซ้ายทั้งแถบเลยนะครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัยนะวันนี้ก็เป็นมวยที่มาเข้าเวรแทนนะครับมาแทนฐานะของเจ้าเชิงเอกสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์นะครับที่ได้แจ้งถอนออกไปนะครับเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งได้121ปอนด์ตามพิกัดนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ฝีมือกับฝีมือเลยนะซ้ายกับขวานะครับเจ้าเด่นพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยในรายการนะครับเป็นมวยคนจัดนะประเภทฝีมือมวยขวาครับเตะตั้งขวางคานะครับหมัดศอกระยะประชิดอันตรายนะครับหลักเหลี่ยม IQ มวยดีเลยนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากเลยนะสำหรับเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับในขณะที่เจ้า พรวิเศษหรือว่าเจ้าแสงนี่ก็ประเภทซ้ายทั้งแถบเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกคมนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเช่นกันนะครับคู่นี้น่าจะเป็นการชิงฝีมือกันสนุกเลยนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับมวยคนละทางเลยนะครับซ้ายกับขวานะครับเจ้าเด่นพยัคฆ์นี้เป็นมวยขวานะครับในขณะที่เจ้าแสงนี่เป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่มวยในรายการอยู่นะออกชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับหรือว่าเป็นมวยในรายการนะครับแน่นอนครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมย่อมดูดีกว่านะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายดีมากนะครับดูว่ามีลูกที่เด็ดที่ขาดมากกว่านะครับทีต่อทีเบียดไปเบียดมานะครับผมดูว่าเจ้าแสงในช่วงหลังนี่โดนไม่ค่อยได้อะยิ่งเจ้าเด่นพยัคฆ์นี่มีอาวุธที่คมด้วยนะมีหมัดมีศอกที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับเป็นมวยที่หาจังหวะออกอาวุธได้ดีนะครับเป็นมวยที่มีนาทีทองดีนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับวันนี้มาเจอมวยที่มาเข้าเวรแทนอย่างเจ้าแสงนะเบียดไปเบียดมานี่ผมดูว่าทางด้านของเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับน่าจะดูดีกว่านะครับชอบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับวันนี้จะเอาชนะเจ้าแสงสอโชคมีชัยไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับพบกับเมาคีพุ่มพันม่วงในพิกัด128ปอนด์นะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับหรือว่าเจ้ามังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ครับนักชกวัย26ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมังกรทองตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับประเภทเข่าได้ฝีมือได้มวยขวานะเตะต่อยแรงนะครับหมัดสวนศอกสวนแรงเข่าในปั้มรัดมัดดีเหนียวนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดหน้าสลับธนาของมังกรทองนะครับเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งได้ 128.2 ครับทำการลดหนักไป 0.2 นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเมาคีพุ่มพันม่วงครับหรือว่าเจ้าเมาคีชออาจจรบุญนะครับหรือว่าเจ้าเมาคีเพชร40,000ครับนักชกวัย23 ปีจากจังหวัดกระบี่นะครับเมาคีตัวนี้ก็ประเภทมวยเข่าอะนะครับมวยเข่าครบเครื่องนะครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีเดินเตะเดินต่อยกล้าแลกกล้าบวกครับปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับสำหรับธนาของเจ้าเมาคี ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000นะครับวันนี้น่าจะเป็นการมาชกที่เวทีมวยช่อง7สีเป็นครั้งแรกนะครับเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งได้ 128 ปอนด์ตามพิกัดนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับทางด้านของมังกรทองนี่ก็ประเภทครบเครื่องนะครับประเภทเขาได้ฝีมือได้เตะต่อยรุนแรงนะครับกลับมาหายใจไปแล้ว 2-3 ไฟนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับสภาพร่างกายนี้ถือว่าเริ่มเข้าที่นะสำหรับหน้าของมังกรทองนะครับวันนี้ก็เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนทางด้านของเมาคลีนะครับซึ่งเป็นมวยอาวุธครบเครื่องเป็นมวยไฟเตอร์นะครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกประเภทนอกได้ในดีนะครับหัวจิตหัวใจดีเลยนะสำหรับทางด้านของเจ้าเมาคลีนะครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะ หน้าเสือบรรยากาศในเวทีนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับฝีมือนี่อยู่ที่มังกรทองนะครับประเภทเดินบทเดินเบียดนี่ก็ต้องที่เจ้าเมาคลีนะครับชกกันในพิกัด 128 ปอนด์เท่ากันนะครับน่าจะยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่เจ้ามังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับหรือว่ามังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์ครับหรือว่าจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยต้นๆนี่ดูได้เปรียบนะครับตั้งรับจับทางรอดักรอโต้นะครับวงในก็ดูไม่แพ้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่านะสำหรับทางด้านของเจ้ามังกรทองนะครับดูว่าสภาพร่างกายน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าได้กลับมาหายใจไปแล้ว 2-3 ไฟนะครับชกที่ช่อง7สีเนี่ยมันชกในบ้านในถิ่นเลยนะครับชอบมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับฝีมือได้เปรียบนะครับความเป็นมวยดีกว่านะครับสภาพร่างกายเริ่มเข้าที่ครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะเจ้าเมาขี่เพชร40,000แล้วว่าเมาขี่พุ่มพันม่วงไปได้แบบสนุกเลยนะครับลุ้นท้ายๆเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นออกชอบมังกรทองเพชรเกียรติเพชรก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับแก้มือล้างตาครับฉลามดำนายกเอท่าสาราครับพบกับเพชรสยามจอพัทยาในพิกัด 123 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับฉลามดำนายกเอท่าสาราครับ19 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับฉลามดำตัวนี้ก็ประเภทฝีมือนะครับฝีมือมวยขวานะครับตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงสายหน้าเตะแม่นเตะแรงครับฝีมือจัดจ้านเลยนะครับสำหรับธนาของฉลามดำนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งได้ 123 ปอนด์ตามพิกัดนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นคู่ปรับเก่าครับเพชรสยามจอพัทยาครับ19 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเพชรสยามตัวนี้ก็ประเภทฝีมือมวยซ้ายนะครับซ้ายสูงยาวนะเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีนะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากครับสำหรับหน้าของเพชรสยามนะครับเคยชนะมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งได้ 123 ปอนด์ตามพิกัดเช่นกันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็แก้มือนะเคยชกกันมาครั้งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนั้นนี่เป็นฐานะของเพชรสยามนะครับที่เอาชนะมาได้นะครับวันนี้ก็แก้มือกันใหม่นะชกกันในพิกัดปล่อยๆเลยนะครับ123 ปอนด์เท่ากันนะครับก็ซ้ายกับขวานะครับฝีมือกับฝีมือเลยนะครับซ้ายนี่อยู่ที่เพชรสยามนะครับประเภทมวยขวาฝีมือจัดจ้านจุกจิกเนี่ยก็ต้องที่เจ้าฉลามดำนะครับล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดได้แล้วนะสำหรับฐานะของฉลามดำนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมยังชอบไปที่มวยที่เคยชนะมาอยู่นะก็ยังออกชอบไปที่เจ้าเพชรสยามจอพัทยาครับดูว่าที่ต่อทีนะครับซ้ายของเจ้าเพชรสยามนะ ฝีมือได้เปิดเกมได้นะครับเจ้าฉลามดำนี่เป็นมวยฝีมือเป็นมวยเชิงนะดูว่าติดตั้งรับเยอะไปหน่อยนะครับไฟล่าสุดที่ชกกับเจ้าเพชรสังวานดีว่าไปปลายมียุบมีแผ่วให้เห็นอยู่นะครับต่างจากเจ้าเพชรสยามนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งอ่ะนะครับสภาพร่างกายช่วงหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับล่าสุดไปชนะเจ้าวุฒิกรมาได้ที่เวทีมวยราชดำเนินนี่เรียกว่าสดมากเลยนะครับมาเจอกันชั่วโมงนี้ผมดูว่าแต่ของเพชรสยามนะครับดูว่าสภาพร่างกายนะครับความมั่นอกมั่นใจเนี่ยน่าจะดูดีกว่านะครับชอบเพชรสยามจอพัทยานะครับดูสดกว่านะครับเคยชนะมาครับวันนี้น่าจะเอาชนะเจ้าฉลามดำนายกเอท่าสลายย่ำเขียนไปได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเพชรสยามจอพัทยานะครับ และนี่ก็เป็นน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทย7สีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับอาทิตย์ที่31มีนาคม2567จากสนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง7 HD หมายเลข35ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ